สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะอยู่ในชุดมังงะตัวผู้หญิงอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแรงที่สุดของคอมโบตัวละครชายนะครับผมแล้วก็ จะมาเล่นหนังสือคอมแบบไงดี ทุกอย่างที่มาจากไฮเปอร์บุ๊กอิงนะครับ สิ่งแรกก็คือกระเป๋า ระเบิด นี้นี่ระเบิดตัวนี้ บอร์ด ice wall เคียว พาราเฟล แล้วก็คาตานะครับ โดยหลักๆผมอาจจะเอาคาตานะมากกว่าเคียวนะ แล้วก็ปืนที่ผมจะเล่นวันนี้ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีปืน พาราเฟลอิง มีคา98อิงนะครับ แล้วจริงๆมันมีแม็ก7อิงด้วยนะแต่ผมยังไม่มี นี่คา98อิงครับ โดยที่ผมจะมาเล่นคู่กับ วันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะแม็ก10อิงนั่นเองเอ้ยไม่ใช่แม็ก10มังงะนั่นเองนะครับ เป็นของซีซั่นนะ แล้วก็ยังมีระเบิดอีกเนาะ ระเบิดนี่ขอให้มันเป็นระบบสุ่มไปก็แล้วกันนะ นี่ระเบิดสุ่ม อิงครับ ตัวนี้ผมจะใช้วันนี้นะ ice wall กระเป๋านี่กระเป๋าเป็น3ขั้นนะครับ วันนี้เราจะมาลองสุ่มดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยนะครับ ไป โอ้โห ลืมเอาบอร์ดกับร่มชูชีพอิงมานะครับผม จริงๆอยากจะเอานั้นให้ดูมากกว่านะ แต่ประเด็นลืมกดเอาท่าทางออกนะครับผม โทษทีด้วยนะไป เดี๋ยวเราจะไปเล่นตามหาปืน2กระบอกนั้นนะ ซึ่งมันก็น่าจะหาได้ไม่ยากนะสำหรับปืนอิง เดี๋ยวลองดูกันนะ โอ้โห ท่าทางเป็นท่าโดดที่มีเสียงดังมาก นี่ผมปรับเสียงให้เบาสุดแล้วนะ เบากว่านี้คงไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วล่ะ ไปเริ่มกัน M24 เริ่มมาก็ดีเลยนะเนี่ย ทอมสัน ต้องการปืนอิง เพราะฉะนั้นเปิดมาเร็วๆ M4 Max เอ้ย UMP เหรอ นึกว่า Max 10 เห็นเป็น Max 10 เมื่อกี้ มีคนอยู่ข้างๆ เดี๋ยวเราไปจัดการคนก่อนนะ อุ้ยคน อ๋อ อยู่ไหน อยู่ไหน ทำอะไร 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 เฮ้ย อะไร อะไร เอาเฮ้ย โอเค แตกหนึ่ง เหลือขวาอีกหนึ่งตัวนะ เบามาก เอ้ยเคียวไม่ได้เปลี่ยนครับต้องการคาตานะ เอ้าอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย แม่อยู่ในนั้นเหรอ โอเคแตกครับผม นึกว่าจะไม่แตกซะแล้วเนี่ย A124 วูบลากมันเวอร์วันนี้ แต่ต้องการปืนที่เราต้องการนะตามหาต่อปกติฟาลาเฟลมัน drop ง่ายมากเลยนะ วันนี้แปลกๆทำไมฟาลาเฟลไม่ drop ทางแสงเลย แม็กซิบก็เหมือนกันปกติมันหาง่ายมากเลยนะ แต่วันนี้ทำไมหายากอุ้ยคน มายังไงครับ ตกใจหมดเลย เล่นสักหัวใจแทบวาย ขวาน่าจะมีตัวหนึ่งนะ XM8 เหรอ ไม่ต้องการ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะแตกโอ้ย ทำอะไรลงไปเนี่ยเกาะคนอื่นก็แตกหมดเลย เกาะแตกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่าเกาะแตกหมดแล้ว ปืนที่ต้องการก็ยังไม่เจอสักทีเวลาต้องการปืนอะไร GM มักจะไม่ให้เลย มันรู้สึกอย่างนั้นตลอดเลยนะเวลาเราอยากเล่นปืนอะไรมักจะไม่เจอปืนนั้นอะ ลองไม่เล่นดูดิโอ้โหเจอซะจนระนาวเลย จนไม่อยากเล่นอะบางครั้งอะ วันนี้อยากเล่นแต่ไม่เจอสุดจังเลย5 คิวแล้วนะจะหมดแมตช์แล้วนะคนอะ เสียงใครมา อุ้ย ไอหมอนี่ ธรรมดาสักที่ไหนล่ะวิ่งอ้อมมาอย่างนี้ เอาไปบึ้มไม่แตกเหรออ้าวเฮ้ย ตั้งไอวอลทันซะ เฮ้ยเกือบแตก เอสกัวดอร์แรงด้วยนะปืนที่แม่งพี่แกใช้ แม็กซิบเอ้ยเจอแล้วพาราเฟลนี่ปืนแรงประจำเดือนนี้นะครับนี่ ถือว่ารูปทรงอ่ะสวยมากเลยนะค่าสถานะก็ดีด้วยเป็นลั่น2ซึ่งได้รับความนิยมมากเลยนะสำหรับ skin นี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีได้นะครับ ค่อนข้างแรงเลยตอนนั้นเอากลับมาขายเป็นตู้นะตอนที่ผมซื้อ มากลับมาเป็นตู้เลยถูกลงหน่อยหรือเปล่าวะ หรือมันแพงกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะไปเปิดคลังแสงแล้วตามหาปืนแม็ก7ให้มีคน ดาบราชันแล้วกันมา มีคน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  มีคน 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 โอ้โหแรงเวอร์ เอ้ยเขาเล่น เดี๋ยววันหลังผมมีอะไรสนุกสนุกเล่นแหละมันมีปืนไอ้อะไรนะ ปืนที่เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ เวเตอร์เนาะที่ยังไม่ได้ทำเลยนะ มันยังมีปืนเวเตอร์อีกหนึ่งกระบอกเนาะที่ผมยังไม่ได้รีวิวเป็นเวเตอร์ ของกิจกรรมสายฟรีเนาะผมยังไม่ได้รีวิวเลยเดี๋ยววันหลังเอามาเล่นที่ครั้งละกระบอก แบบว่าเปลี่ยนสลับเปลี่ยนเราเล่นไปไง ลองน่าจะสนุกดีนะอย่างนั้น เฮ้ย โอเคแรงนะปืนเนี้ยถ้า combo แรงที่สุดของตัวละครชายนี่ก็ถือว่าแรงกว่าเดิม อุ๊ยตะแม็ก10ปืนที่ต้องการนี่นะครับผมแม็ก10แรงของแท้แม็ก10ตัวนี้ แรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอยู่ไหนวะ เฮ้ยคนไหนยิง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  ไหนวะ เอ้า งัดกับใครไม่งัดมางัดกับพาราเฟลเหรอ เดี๋ยวขวามา เอาปืนนี้ไปกิน อุ้ย นี่นะแม็ก10ความแม่นบวกแมกกาซีน เดี๋ยวเข้าไปชาร์จให้ดู อย่ามาแหย่มนะเฟย เฮ้ย นี่ไอวอลเป็นไงล่ะ ไปละไม่อยู่ละ วงบีบแล้วด้วย ไปเลยดีดไปเลยจ้า หน้าวงพอดีเป๊ะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามารีวิวนี่คือชุดมังงะตัวผู้หญิงนะครับส่วนตัวผู้ชายเนี่ยให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเล่นไว้ให้แล้วนะวันก่อนนะ แล้วก็นี่คือปืนมังงะ MP อะไรนะ ของไอเทมทั้งนั้นครับ ข้างหน้ามีคน ขวาก็มีหน้าก็มา อุ้ยไนลิ ไนลิไนลิเหรอไนลิเหรออุ้ย หน้าก็มีหลังหลังก็มา เดี๋ยวใจเย็นสองทิศทางเลยสู้ไม่ได้ ไอตัวนู้นก็มีตัวนี้ก็มา เดี๋ยวเกาะสี่แตกพอดี มันมีหอคอยดาบราชันอยู่ตรงไหนอีกไหมเนี่ย โอ้ยอ้าวเฮ้ยเป็นระเบิดตัวนั้นเฉยเมื่อกี้ระเบิด โอ้โห เบาอยู่นะเนี่ยปืนนะ อุ้ย ปืนนี้มันไม่มี damage หรอ เกือบแตก ยังกลับมาได้นึกว่าจะวูบไปซะแล้ว โหแล้ววงอย่างไกลด้วยนะตอนเนี้ย วงอย่างไกลแต่ก็ต้องไป ที่พูดจริงพูดเล่นนะเนี่ยไอ้วงอย่างไกลแต่นั้นไกลจริง ทิ้งของไม่จำเป็นออก12 คิวไม่ค่อยชิว เจอมาหน้าหลังเมื่อกี้ก็เกือบแตกแล้วนะ เฮ้ยคนขับรถมา อุ้ยพูดกดผิด อ๋อ ยาก็จะหมด เสียกระสุนปืนไปฟรีเลย เนาะเมื่อกี้ทำไมเราไม่ยิงด้วยปืนนี้นะ ไป เราจะเจอคนอีกไหมนะ หรือว่าพวกเขาจะยิงกันหมดไปครึ่งแมตช์ก็ดี อ๋อ ปืนครับเฮ้ย เหลือ10คนแล้วขวา ยิงกันอยู่ตรงนู้น โอ้ยิงกันยับ พี่มาแจมแล้วจ้า อ้าวหายไปไหนหมดอะ เหลือ4คน เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้ อุ้ย เยอะเกิน ทำอะไรอยู่กันตรงนี้วะกระจุกทำซากอะไร ไหนตัวที่ลงมือบอกบนภูเขาเอาไง โอเคแตกไปหนึ่งเหลืออีกตัวเดียว ขวา มาแม็กซิบ อุ้ย เกือบแตก แหลกสลุย อ้าวแตกหมดแล้วเหรอ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ